รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุดยอดอาชีพครับ สุดยอดแห่งแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพครับ จากครอบครัวของลิเกนะครับ จนผันตัวเองนะครับ มาเป็นนักพูดแล้วก็นักเขียนสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อ่านแล้วก็ฟังได้มามากมายเลยทีเดียวนะครับ จนวันนี้เขาประสบความสำเร็จในการเป็นทั้งนักพูดแล้วก็นักเขียนเองด้วย แล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยอีกหนึ่งอาชีพนั่นก็คืออาชีพของการเป็นนักเขียนแล้วก็นักพูดนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณก้อยปรินทร์อินทปัตย์ครับ
ตั้งแต่เรียนมัธยมนะผมคือชอบเขียนอยู่แล้ว
อืม
ใฝ่ฝันแรกเลยนะ
อ่าโอเค
นักเขียนเนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวเลย ฝันจะเป็นนักร้องคือทุกคนก็เป็นลิเกหมดอะมีผมคนเดียวที่ออกมา
อ่า
มันได้รู้ตัวว่าแรงบันดาลใจที่แท้จริงคือเราแค่อยากเขียน ถ้ารวยจริงนะมันคงไม่มีคำว่านักเขียนไส้แห้ง ทำตามที่ หัวใจกับสมองมันสั่ง
อืม
คิดแค่นี้เอง
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
และนี่ก็คือคุณก้อยนั่นเองนะครับที่เราจะมาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับการเป็นอีกหนึ่งอาชีพแล้วกัน
ครับ
ในเรื่องของการเป็นนักเขียน
ครับ
ซึ่งจะเห็นได้แบบว่าโคราชของเราเนี่ยนักเขียนเนี่ยจะค่อนข้างมีโอเคเลยล่ะ
ครับ
พอสมควรแต่ว่าคุณก้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นวัยรุ่นอย่างนี้ดีกว่าเพราะเรายังวัยรุ่นกันอยู่นะ
<laughs>
<laughs> นะที่หันมาทำในเรื่องของการเขียนด้วย
ครับ ครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านอาม่านั่นเองต้องขอบคุณสถานที่กันก่อนเนาะ
ครับผม
สถานที่ในการถ่ายทำก็คือร้านกาแฟอาม่านั่นเองนะครับมาดื่มกาแฟกันได้พูดถึงจุดเริ่มต้นนะครับของการเป็นนักเขียนเนี่ย
ครับ อืม
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
โอ้โห ถ้าเล่านี้ยาวฮะ
เอาสั้นๆ
คือ <laughs> คือ สมัยเรียนเนี่ยคุณโอคือ ตั้งแต่เรียนมัธยมนะผมคือชอบเขียนอยู่แล้ว
<laughs> อืม
แล้วก็เป็นนักเขียนบทความส่งนิตยสารโรงเรียน
อ่า
ตอนอยู่โรงเรียนราชสีมาเนี่ยเขามีนิตยสารบ้านใหม่
ครับ อืม
เราก็ได้เขียนบทความลองเขียน
อืม
แล้วอาจารย์ก็คัดเลือกเข้าไปอยู่ในนิตยสาร
อืม
เราก็รู้ว่าเฮ้ยมาถูกทางมาถูกทางก็เขียนมาเรื่อยๆจนเรียนมหาวิทยาลัย
อืม
เรียนมหาวิทยาลัยก็ได้ลงบทความใน หนังสือพิมพ์สุรนารายสาร
อืม
ก็ได้รับคัดเลือกลงจากนั้นก็เริ่มที่จะชอบงานเขียน
อืม
พอชอบงานเขียนก็ลองประกวด
ครับ
ตอนนั้นก็เขียนประกวดเรื่องสั้นเป็นนิยายรัก
อืม
ของนิยสารเธอกับฉัน นิยสารระดับประเทศ
อืม
คุณเชื่อไหมว่าตอนที่ประกวดเนี่ย
อืม
เขาให้ส่งเรื่องเข้าไปในเว็บบล็อก
ครับ
เขาก็จะมี5รางวัล1 2 3 4 5ประกาศผลมาผมไม่ติด5รางวัล
อืม
แต่ผมไปติดรางวัลผลโหวตอันดับ1ของประเทศ
อืม
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นจริงๆที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยงานเขียนมันต่อยอดอะไรได้อีกเยอะ พอทำได้สักพักหนึ่งรู้สึกว่างานเขียนมันตันผมก็เลยไปเรียนการเขียนจริงจังกับอาจารย์สมคิดระวางกูล
ครับ
นักเขียนร้อยล้านนักเขียนชื่อดังระดับประเทศท่านก็สอนเคล็ดลับในการเขียนหนังสือแล้วก็
อืม
สุดท้ายเราก็เขียนออกมาได้หนังสือหนึ่งเล่มที่วางแผงตอนนี้
ก็คือจะเป็นเรื่องอันนี้เองเล่มนี้
เส้นทางที่ยิ่งใหญ่คุณเดินคนเดียวไม่ได้ ก็เป็นหนังสือแนวให้กำลังใจแนวปลุกพลังนะฮะ
อืม
ซึ่งเป็นเล่มที่ใช้เวลาเขียนประมาณ1เดือนหลังจากเรียน1เดือนครับ1เดือน
หนึ่งเดือนเอง หลังจากที่ไปเรียนการเขียนมาแบบโดยตรงเลย
ส่วนใหญ่ ไปเรียน ใช่พอไปเรียนกลับมาปุ๊บผมจริงๆผมเขียนไว้3เรื่อง
อ่า
นะเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่ส่งเข้าไปที่สำนักพิมพ์
ครับ
แล้วก็ได้รับการคัดเลือกว่าโอเคพร้อมตีพิมพ์แล้วเชื่อไหมพอตีพิมพ์กระแสมันออกมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกภูมิใจและชื่นใจอ่ะ
อืม
คือออกมาได้2สัปดาห์แรกเข้า
อืม
best seller อันดับ9 ในช่วงเวลาที่โอ้โห
ครับ
หนังสือดาราหนังสือคนดังออกมาเยอะเยอะมากแต่เราติดถึงอาจจะไม่ได้ครบทุกสาขานะ
เออเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ครับ
แต่ขึ้นบนชาร์ต best seller นี่มันภูมิใจมาก
ก็ถือว่าสุดยอดละ
ครับ
ขอย้อนกลับไปในวัยเด็ก ย้อนกลับไปในวัยเด็กแล้วกันนะว่ามีตอนเด็กๆนี่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักเขียนอะไรอย่างงี้ไหม
โห เอาใฝ่ฝันแรกเลยนะ
อ่าโอเค
นักเขียนเนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวเลย ฝันแต่จะเป็นนักร้องคือเกิดมาไงคุณโอบ้านทำลิเก
ครับ อืม
เราก็เห็นแต่วงดนตรีพอแล้วเรียนก็ไม่เรียนด้วยนะ
ครับ
ทำแต่กิจกรรมทำแต่กิจกรรมจนกระทั่งอย่างที่บอกก็คือช่วงเรียนเนี่ยไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเรียนเลยเอาแต่กิจกรรมร้องเพลงโลดโผนไปวันๆจนนี่แหละมาค้นพบตัวเองว่าตัวเองเหมาะกับการเป็นนักพูดและนักเขียน
อืม
มันก็เลยมาแต่กว่าจะตกผลึกได้อะ
อืม ครับ
นู่นแหละเรียนจบปริญญาแล้วถึงรู้ว่าตัวเองควรเป็นอะไร
มีอะไรไหมครับที่เป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นแรงผลักดันให้เราเข้าก้าวเข้ามาสู่ในวงการของนักเขียนแบบนี้
อันแรกเลยนะอันแรกเลยต้องบอกตรงๆผมเชื่อว่าคนที่อยากเป็นนักเขียนเนี่ยมันมีแค่2อย่าง
ครับ
อยากเป็นจริงๆนะพวกอยากเป็นจริงๆคือ1อยากรวย
อยากรวย
ต้องอยากรวยแต่เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะรวยไม่รวย
อ่า
2
ครับ
อยากดัง
อยากดัง
รวยหรือดังเนี่ยมันก็มีแค่2ช่องทาง อ๋อขอโทษมีอีกอย่างหนึ่งอยากเขียนจริงๆผมเนี่ยมาครบเลย3อย่างรวยดังและอยากเขียน
อืม อืม
แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเมื่อเขียนออกมาแล้วเล่มแรก
ครับ
มันได้รู้ตัวว่าแรงบันดาลใจที่แท้จริงคือเราแค่อยากเขียน หนังสือเล่มเนี้ยผมเขียนเนี่ยผมรวยไหม ถ้ารวยจริงนะ
อืม
มันคงไม่มีคำว่านักเขียนไส้แห้ง เล่มเนี้ยผมเคยได้รับข้อความหนึ่งเป็นข้อความที่โทรเข้ามา
ครับ
ส่งเข้ามาหาผมบอกว่าหนังสือเส้นทางที่ยิ่งใหญ่คนเดินคนเดียวไม่ได้สร้างปาฏิหาริย์ให้กับครอบครัวของคนอ่านคนหนึ่ง
อ๋อ เรียกว่าสร้างปาฏิหาริย์เลย
เราฟังเราอ่านแล้วเราแบบตกใจอ่ะเราโทรกลับ
ครับ
ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นเราอยากรู้เขาเล่าว่า
อืม อืม
ผู้หญิงนะโทรมาผมบอกว่าสามีเขาเนี่ย ป่วยเป็นมะเร็ง
ครับ
แล้วไม่ยอมรักษาทุกกรณี
อืม
คือท้อแท้กับชีวิต
อืม
ภรรยาเขาเนี่ยเห็นหนังสือผมในชมรมคนคิดบวก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยลองไปหาซื้อมาแล้วก็เข้ามาแอดผมเป็นเพื่อนใน Facebook
อืม
ผมก็แนะนำให้ไปซื้อที่ C1 ในอินพอไปซื้อเสร็จก็เอาไปให้สามีอ่าน
อืม
สามีตอนแรกก็ไม่อ่าน เขาก็บอกอ่านเถอะ เผื่อจะช่วยให้กำลังใจดีขึ้นหลังจากคืนหนึ่งผ่านไปสามีอ่านจบ
อืม
สามีเรียกภรรยามาแล้วบอกว่าฉันยอมรักษา
จะไปละ
ทุกอย่างแล้ว
เออจะยอมรักษาละ
ฉันเชื่อแล้วเพราะฉันรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ฉันเดินคนเดียวไม่ได้
คือนอกจากในนี้จะให้กำลังใจคนที่อ่านแล้ว คนที่อ่านเล่มเนี้ยเขาจะได้อะไรไปนอกจากคำว่ากำลังใจ
หลักการดำเนินชีวิต ที่ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขานั้น ไม่เดียวดาย
อืมครับ
คนที่กำลังท้อแท้ที่คุณถามว่านอกจากได้กำลังใจแล้วก็อาจจะได้แรงฮึด
อืม
หลายคนครับที่อ่านแล้วก็มาคุยกับผมว่าเฮ้ยได้แรงฮึดนะ
อืม อืม
แต่ผมจะบอกว่าอ่านแล้วฮึดแล้วเดี๋ยวมันก็ดับ
อืม
คุณต้องนำวิธีการในเล่มนี้ที่ผมมีวิธีการบางส่วนนะฮะเอาไปต่อยอดและใช้ต่อในชีวิตประจำวัน
ก็ต้องคิดบวก
ต้องคิดบวกด้วยสำคัญ
นี่คือเรื่องสำคัญ
คือทุกวันนี้เมืองไทยหรือโลกเราเนี่ยมันอยู่ยากขึ้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการคิดบวกเนี่ยเป็นวิธีทางเดียวที่จะทำให้คุณมองอะไรง่ายขึ้นและทำให้คุณใช้ชีวิตอยู่บนโลกที่มันยากขึ้นเนี่ยได้ง่าย
อืม ขอแนะนำเล่มนี้รีบไปหาซื้อกัน
<laughs>
<laughs> จะเป็นเจ้าของได้แล้วนะฮะที่ร้าน
ครับ C1 ในอินและร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับ
โอเคบอกไว้หมดเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับก็ไปหาซื้อกันแล้วกันนะครับอีกหนึ่ง
ครับ
หนังสือดีๆนะครับที่เกิดจากเด็กโคราชของเรานี่แหละนะครับแล้วต้องบอกว่าเล่มนี้คือเล่มแรกเล่ม2กำลังจะออกมา
ครับ เล่ม2เนี่ยน่าจะเป็นปลายกุมภา
ปลายกุมภา
เพราะตอนนี้เราเพิ่งออกแบบปกกันเสร็จทำ artwork เพิ่งเสร็จ
ครับ
คงใช้เวลาหนึ่งเล่ม2ก็จะเป็นเล่มต่อจากเล่มนี้
อืม
เล่ม2
เล่ม2จะต่อจากเล่มนี้
ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างเมื่อเล่มแรกที่เราทำออกมาแล้วเป็น best seller
โอ้โห อย่าแค่ best seller เลยฮะครั้งแรกที่เราส่งสำนักพิมพ์ไปแล้วเขาส่งงาน artwork กลับมาก่อนจะถึงขั้นว่ามันวางแผงเนี่ย
อา อืม
งาน artwork คือมันจะเปรียบเสมือนเล่มจริงอะแต่เป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ไฟล์มาให้เราเป็น
อืม อืม
PDF มาให้เราดู
อืม
คุณมันเหมือนฝันนะ ครั้งแรกที่มันวางบน shelf หนังสือแนะนำเนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่า เนี่ยคือสิ่งที่เรารอ แล้วมันเซอร์ไพรส์กว่านั้น2 สัปดาห์ผ่านไป
ครับ
วันที่เดินเข้าไปในร้านเดิมแล้วพนักงานร้านบอกพี่คะหนังสือของพี่อะอยู่บนนี้นะคะ แหงนขึ้นไป
โอ้โฮ
อยู่ลำดับที่9 best seller ในร้าน
อา ครับ
เดอะมอลล์โคราชเนี่ยหมดเลย ร้านในอินผมแบบเฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอใช่เปล่า
อารมณ์นั้นเลยอ่ะ
เออๆๆ
คือวางต่อจากคุณหมออ้อยทิตินาถ
อา
วางต่อจากคุณกะละแม
อืม
แต่แซงคนอื่นไปหมดเลยอ่ะคือ 10ลำดับเนี่ยเราอยู่อันดับ9เราบอกเฮ้ยเรามาไกลแล้วอ่ะเรามาแค่นี้ก็พอละผมถ่ายรูปเลยนะ
อืม ครับ อืม
ขอร้านถ่ายรูปแล้วเอาลง Facebook แล้วโทรไปหาครูบาอาจารย์ที่สอนเรามา เขาบอกโอ้ดีใจด้วย
อืม
ไม่ว่าคุณจะขึ้นกี่สาขาก็ช่างถึงจะไม่ใช่ทั้งประเทศแต่คุณมาถึงจุดที่ คนอื่นเขาอาจจะไปไม่ถึง
ครับ
แต่เราทำได้แล้วเราลงมือทำไม่ว่าจะอาชีพไหนอะแค่ลงมือทำแล้วทำในสิ่งที่เรารักเราชอบนะ
อืม
คุณโอผมกล้าพูดเลยว่ายังไงมันก็มีความสุขและประสบความสำเร็จ
ความสำคัญของการเขียนหนังสือมันคืออะไร
คุณต้องเป็นนักอ่าน
นักอ่าน
คุณต้องเป็นนักอ่านหัวใจของมันเลยคือคุณต้องเป็นนักอ่านตัวยง
ครับ อืม
บางคนบอกว่าอยากเป็นนักเขียนแต่ไม่อ่านหนังสือ
อื
แล้วคุณก็มานั่งเขียน
ม
ผมท้าให้เลยถ้าจะเขียนทั้งเล่มเนี่ย
ไม่ได้
ปีหนึ่งก็ไม่เสร็จไม่ได้คุณต้องอ่านอ่านแล้วไม่ใช่อ่านแนวเดียวถ้าคุณอ่านแนวเดียวคุณก็จะติดแนวเนี้ย
เออ
แล้วคุณก็จะไม่มีตัวของตัวเอง ไม่มี mindset หาตัวเองไม่เจอว่า
อืม
ฉันควรอยู่ในแนวไหนบางคนอ่านแต่นิยายไง
อืม ครับ
แต่วันนึงบอกอ๋ออยากเขียนแบบคุณปรินทร์
อืม
อยากเขียนเส้นทางที่ยิ่งใหญ่แบบเนี้ยก็มาเขียนคุณก็จะได้เนื้อหาเป็นนิยายมั่วไปหมดดังนั้นหัวใจของมันคือคุณต้องเป็นนักอ่าน
อืม
2คุณต้องเอาจริงเอาจัง
ครับ
งานเขียนไม่ใช่วันเดียวเสร็จ
โอ้ใช่
งานเขียนเล่มแรกของผมเลยนะที่ ตอนประกวด ผมใช้เวลาครึ่งปี เรารู้แล้วว่ามันต้องส่งงานสิ้นปีตอนนี้ต้นปีสิ้นปีเราต้องส่งผลงาน
อาโอเค เราก็เก็บรวบรวมอะไรหลายๆอย่าง
โอ้เราอ่านมาก่อนไงต้นทุนผมเรามีต้นทุนคือเราเป็นนักอ่าน
ครับ
ต้นทุนคือนักอ่านความเอาจริงเอาจังตอนนั้นเราสร้างได้แล้วก็มุ่งมั่นกับมันว่าเฮ้ยวางแผน
อืม
แล้วลงมือทำเขียนไปครึ่งปีกรองอีกประมาณเดือนหนึ่ง
อืม อืม
แล้วรีบส่งผมว่าส่งคนท้ายๆเขาด้วย ส่งเข้าไปเพื่อเข้าไปอยู่บนเว็บบล็อกของเขาเพื่อให้คนเข้าไปโหวต
อา อืม
คือเสียเปรียบคนอื่นเลยเพราะคนอื่นเนี่ยเขาโหวตกันไปเยอะละไอ้เล่มแรกของผมก็หยอดเข้าไป
ใช่ อืม
คือคุณต้องเอาจริงเอาจังต้องเป็นนักอ่านสุดท้ายคือ คุณจะต้อง รั
รัก
กมันให้มาก งานเขียนเนี่ยคือถ้าไม่รักไม่มุ่งมั่นพอนะ ก็จบ
ก็จบ อย่างตัวของคุณก้อยเองเนี่ย มีปรัชญาหรือมีคติอะไรที่จะทำให้คุณได้เป็นนักเขียนที่มีชื่อดัง อย่างนี้อย่างทุกๆวันนี้
คติประจำใจผมเนี่ย
เออ
คติผมนี่อาจจะไม่มีวางโปรย <laughs> ในสุภาษิตคำพังเพยนะ
ครับ
ทำตามที่ หัวใจกับสมองมันสั่ง
อืม
คิดแค่นี้เอง
ทำตามที่
หัวใจกับสมอง
หัวใจกับสมอง
มันสั่ง
มันสั่งการ
คือมันต้อง balance นะ
ว่ายังไง อ่ะ
คือถ้าทำตามสมองอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก็ขัดขัดแต่ถ้าเมื่อไหร่หัวใจสมองมัน
อืม
balance กันเมื่อไหร่นะว่าเฮ้ยต้องทำสิ่งนี้
ครับ อืม
มันคือความเชื่อไงคุณโอ
อืม
อย่างผมเล่นลิเกแต่ก่อนเนี่ยผมก็ต้องเชื่อผมเป็นตัวดาวร้ายด้วยนะ
อ่า อ่า
ผมแม่งเป็นดาวร้ายที่คนดูเอารองเท้าปาขึ้นมาเลยนะเพราะเราเชื่อไงเราเชื่อว่าเราร้ายได้
เออ เพราะฉะนั้นคือนี่แหละคือตีบทบาท
คือความเชื่อ
ได้สำเร็จเลยทีเดียว
ต้องเชื่อ
เอาล่ะนอกจากที่คุณเป็นนักพูดเป็นนักเขียนแล้วยังเป็นนักพูดอีก
ครับ
เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยในเรื่องของนี้กัน
ครับ
การเป็นนักพูด
ครับ
มันจะมาผสมปนเปกันได้ยังไงระหว่างนักเขียนกับนักพูดแบบนี้นะครับพักกันสักครู่แล้วกันในช่วงหน้านะครับสุดยอดอาชีพเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อครับ
อ่ะ ครับ